ถึงแล้วครับผมช่วงนี้ครับช่วงทอกับเธอครับผมขอคุยกันหน่อยคุยกันยาวๆนอนคุยเลยไหม
ค่ะ ใช่ ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ถ้านอนเนี่ยมันจะไม่เห็นไง
อืม
เออเราจะมารู้จัก
น่ะมันจะเห็นแบบเดิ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 บ
เดี๋ยวก่อนเธออารมณ์ค้างจากสอสมมุติหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่
อ่ะตอนนี้นะคะเราจะมารู้จักจิ๊บกันมากขึ้นค่ะจิ๊บแนะนำตัวเองนิดนึงแล้วก็ผลงานมีอะไรกันบ้าง
เออ ครับ อ่า อ่าอืม
อืม ชื่อจิ๊บนะคะชาลินีสดับจิตนะคะล่าสุดก็มีเดินแบบผมของอาแกมเมอร์แฟชั่นโชว์อ่ะ
ค่ะ อืม อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
ก็
ครับผม
ก็ เป็น finale ค่ะ
อื
เป็นเรื่องแรกแล้วก็
ม
แล้วก็มีอ่าหนังสืออะไรอันเนี้ยเขาพรีเซนเตอร์อ่า
อ่ะเป็นพรีเซนเตอร์หนังสือ
นี่นี่นี่ตัวอย่างนะนี่ตัวอย่างเฉย status
อ่านี่ตัวอย่าง
หืม
โสดหรือเปล่าจบ
ตอนนี้ เออ
ซิงเกิล
โอ๊ยไม่ซิง
ซิง ซิงเจ้าตกใจหมดเลย
ฉันก็ซิง
เออเก้า
ซิงเกิล
เออ
คือนี่โสดมาสักพักละ
ค่ะก็สักพักใหญ่ก็มีคุยคุยอะไรค่ะแต่ว่าก็ยังโสดอยู่ไม่ชอบมี
อันนี้ เออ
โสด
พันธะ
เดี๋ยว
อืม
แต่เมีย
แล้ว
อัน
ลางะ
มีแต่อันเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปดูดเอานะจ๊ะอ่ะเอาเป็นว่านะถ้าเบื่อโสดอย่างนี้
อ่ะ
อืม
สเปคผู้ชายถามทุกคนเลย
คนเรามันก็ชอบคนหล่อนะแบบสูงขาวตี๋อะไรเงี้ย
อ๋อคนหล่อคนหล่อ เออ
เออ
คือสเปคก็เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าแบบว่า
เนี่ยอืม
นิสัยแปลกๆแปลกเอาแปลกๆชอบแบบไหนที่จะ
อันนิสัยเนี่ยก็แบบ ชอบแบบกวน
อ่า
อ่า
basic เลยนะอืม
เออกวนทะลึ่งอะไร
อ่าอ่า
อ่
เงี้ยแบบ
ก็จะ
า
เออแล้วแบบเป็นคนแบบไม่ชอบผู้ชายแอบบางคนผู้ชายจะ
เออ เอาแอป
เก๊ก
แบบขี้เก๊กอะไรเงี้ยเราไม่ชอบเงี้ยเออ
อ๋อ
อย่างนั้นอาจจะเจ้าชู้นะเพราะว่าคารมดีอะไร
ช่างมัน
เฮ้ยชอบเอาเรื่องจริงมาพูดเลยกินเรื่องออกจากตา
อย่างเงี้ย ไม่ใช่ เธอฉันทำรายการอย่างนี้มา
อ๋อรู้ก็เลยรู้รู้อ๋อ
เออ
อ๋อเออแต่จริงๆแบบพวกนั้นจะแบบเจ้าชู้
เออ
เพราะเขารู้จักคำใช้คำพูดไง
อ่ะชอบผู้ชายแบบนี้แล้วปกติเราอยู่กับเพื่อนอย่างเช่นโดนัทเนี่ย
อ่า อืม
มีปาร์ตี้สังสรรค์อะไรกันบ่อยไหม
ในห้องที่ห้องเหรอ
เธอจะบอกไม่มีไม่ได้นะหลักฐานเต็มเลย
หรือแบบที่ห้องหรือข้างนอก เอาให้
ข้างนอกอะบ่อยมาก
โดนัทบอกว่างี้
อืม
คืนนึงเนี่ยสามที่
มากสุดห้าที่
เออ
มากสุดเกทับหน่อยไหม
โหเยอะกว่ามันจ้ะ
เยอะกว่ามัน
แหละเอ
เยอะกว่ามัน
อกี่ที่
เออ ประมาณเจ็ดแปดที่ค่ะวันนั้นอะ
กี่ที่ เริ่มต้นกี่โมง
ปั๊บปั๊บตั้งแต่นี่อันนี่เลยค่ะ
เธอไปเจ็ดแปดที่เธอไปส่งโซดาหรือเปล่าโอ้เยอะขนาดนั้นใครแล้วเดียวเจ็ดนาที
โอ้ยเยอะไม่คือแบบคือเป็นคนที่แบบคือถ้าตกดึกประมาณห้าโมงหกโมงเนี่ยเอ้ยความใช่ออกมาคันคันอยู่แล้วคัน
เออ อยู่บ้านไม่ได้ ร้อนหมด อ่ากัน
อ๋อคาน
อ๋อ
อ่า
ไม่น่ามีคาราไมทั้งห้องสองห้องเลย
เออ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 ถามนิดนึงว่าเราเป็นลุกเป็นแบบไหนคนเรามองเราเป็นเซ็กซี่หรือเป็นน่ารักเลย
<laughs> ภายนอกใช่ไหมคะทุกคนนี่แบบเข้ามาปุ๊บแบบเฮ้ยหน้าแรงอ่ะต้องแบบคนแรง
ใช่ใช่ใช่ หน้าแรงด้วย
เซ็กซี่แน่เล
เออ
หน้าแรง
ย
แบบเวลาไปเที่ยวก็คือแบบเหมือนจะแรงอะไรอย่างเงี้ยเออภายนอก
เออ แล้วปกติเป็นคนแบบไหนนิสัยเรา
จริงๆข้างในเบื้องลึก
จิตใจ
เอาข้างในเหรอ
จิตใจเลยนะข้าง
อ่า
เอ
ใน
จิตใจ
อเป็นคนไง
เป็นคนเรียบร้อยแบบไม่ไม่ชอบแต่งตัวโป๊จริงๆนะเป็นคนที่แบบ
อืม
คือแม่ห้ามทุกอย่างคือที่บ้านเขาแบบ
เนี่ย โอ้ย
ไม่ชอบไง
อืม
ตายแล้วทีนี้ช่วงท้ายรายการของเรา
อ่ะ เออ
เอาเป็นว่าพี่ขอแล้วกัน
พี่เบนหนูจะบอกอะไรว่าคนเราอ่ะมันมีแบบเรียบร้อย
อ่า
อืม
ที่ กึ่งกึ่งเซ็กซี่ได้
คือบางทีเราแอบเซ็กซี่เล็กๆน้อยๆ
แต่ไม่รู้ตัวไง
เออเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็นคนเซ็กซี่
จริงเขาไม่รู้ตัวนะเพราะเรามองตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นผู้หญิงที่
เออ เออ
แอบเซ็กซี่
อ๋อแอบเซ็กซี่
จริงๆ
ไม่เหมือนเธอ
แอบเซ็กเสื่อม
<laughs>
เล่นเองเจ็บน้อยหน่อย
ขอดูหน่อย
จะมาดูอะไรของฉัน
ขอดูชุดเซ็กซี่ที่น้องกุ๊กเตรียมไว้หน่อย
อ๋ อฉันก็ตกใจเธออยู่ๆมาขอดูนงดูหน่อย
เออ ไหนมามีไหมมีไหมวางอยู่ข้างนั่น
มีปกติก็นะเห็นมาเยอะและบิกินงบิกินี่
ไม่ ถามถามชุดน้องน้องมีชุดแบบประมาณแบบนี้ไหม
แบบ
แบบคอสเพลย์ไม่มี
คอสเพลย์ยูนิฟอร์มอย่างเงี้ย
ไม่มี
แสดงว่าเขาเป็นคนเรียบร้อยจริง
จริง
แต่ไม่ใช่บอกว่าคนที่มีไม่เรียบร้อยนะ
ใช
คน่ที่มีบางคนก็เรียบร้อยแต่คือ
น่ารักอะไรอย่าง
ใช่
เออ
งี้แต่เขาก็ไม่เคยใส่วันนี้เราเลยอยากให้ใส่
ไม่ วันนี้เคยใส่ไหมแบบนี้
ไม่
ได้เคยเคยได้ยินคำว่าเปิดเปิดซิงไหมครับขออนุญาต
เคย
จำนวนเงิน เดี๋ยวควักดีกว่านี่เหลือกี่บาทแล้ว
ดูก่อนละกันว่าตัวเองมีเต้าเท่าไหร่
เออ
อ่ะ
เอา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 ไปเอาไปห้าร้อยพอ เอาห้าร้อยก่อน
อ๋ออยากรู้ว่าใส่แล้วมันจะเจ๋งหรือเปล่า
ถ้าเจ๋งมารับเงินเพิ่ม
โอเค
อืมเออ
รับคำท้านี้ไหม
เออ
ครับ <laughs> อยากอยากใส่มานานแล้วอยากใส่มานานแล้ว
อ่าอยากใส่ไงอ๋ออยากใส่มานานแล้วโอเค
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอยู่ขยึกขยักผมจะไม่ยอมใส่
อ่ะ
เราก็แบบว่ารอนิดหนึ่งอ่ะพี่แถมโทรศัพท์ไปเครื่องหนึ่งด้วยอ่ะ
รับ
โอเค
โอ้โหได้ข่าวของเขา
เออ โทรศัพท์เข้าเหรอเอาพี่แถมครีมให้ด้วยอ่ะหนึ่ง
เอาเหรอ โอเค
อันนั้นก็ของเขา
เราของเขาหมดเลย
เอาว่าตอนนี้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยดีกว่า
อ่ะไปเลยครับผมรอสักครู่ครับท่านผู้ชมครับไป เดินหยิบแล้วไปเลยครับเดี๋ยวพี่ถือไม้ให้
แหนเธอมีหน้าที่จับไมค์เลยนะ
เออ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 ไป
อ่า เออ
ยังอ่ะ
นั่นน่ะสิอ้าวเสร็จโอ้
มาแล้ว โอ้โห
ยหุ่นดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยสวยอ่ะ
โอ้โห
พี่ขอพี่ขออะไรนิดนึงนะ
ขออะไร
ขอเรียนหน่อย
โอ้ยเก็บมาเลย
โอ๊ย ตีแรงอ่ะเจ็บอ่ะ
ชอบชอบปะคะอันนี้ชอบปะ
โอ๊ย ดูเลยมีคนทำร้ายผมท่านผู้ชมโอ้ยฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ ลิ้นเธอยาวนะ
ลิ้นลิ้นลิ้นก็ลิ้น
เออแอะ
อ่านะฮะสวยงามแต่นี้มันดูมิดชิดไป
อ้าว ใช่
ถึงจะเรียบร้อยขนาดไหนตามคอนเซปต์ของรายการเราก็ต้องมีเขาเรียกว่า
นี่สวยเหรอชุด กิมมิกนิดนึงแหละ
นิดนึง พี่เหลือเงินอีก หนึ่งพัน บาท
โอ้
จริงๆแล้วพี่ไม่อยากเอาเงินนี้กลับบ้านเลย
แล้ว
อยากจะขอขอนิดนึงถ้ารูดลงมา
ถึงไหน
ให้
ถึงไหนถึงโอ้
ไม่ไม่เท่านี้มันดูเยอะไป เออ
นึกว่าลงนี่เลย
เอออ่ะ
เอาเอาได้ปะล่ะ
ไม่ได้
เอาเป็นว่า คุกสักนิดนึงเท่าไหนดีเท่าไหนดีพอจะพอใจ
หนึ่ง
เออสอง
สอง
สาม
สามสี่
เดี๋ยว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 
ห้า
เนี่ยนี่นี่ห้าร้อยนี่ห้าร้อยถ้างี้ห้าร้อยถ้างี้ห้าร้อยเพราะมัน
เออ จริง
ห้าร้อยห้าร้อย
ได้ไหมได้ไหมแค่นี้ห้าร้อยแต่ถ้าแบบ
แต่เรามีพันนะ
แต่ขอขออีกจำนวนพันหนึ่ง
อืม
เราขอเอวสูงได้ไหมเนี่ยเอวสูงเนี้ย
อ่ะตรงนี้เนาะ
เออ
อ่า
อ่าอ่าตรงนี้
เอ
มีต่อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อครึ่งนึงเลย
เออ
เดี๋ยวเหมือนซื้อของเลยว่ะต่อนะ
เอ
เออ
อ
ว้าว
เออเป็นไง
โอ้เราเราแม่เราก็ตั้งตารอไอเราคิดในจินตนาการนะ
เป็นไง
ข้างในนี่แบบนะ ว่างเปล่า
ก็ถอดตามที่พี่ขอแล้วไงก็เท่าเนี้ย
แล้ว อ่าถือว่านะถือว่า
เออเท่าเนี้ยเท่าเนี้ย
เขาก็ใจแล้วอะ
เป็นโอเคแต่สุดท้ายดีกว่า
จริงเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย
แบบดูความสวยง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 ามหน่อยหมุนสวยๆครับ
โอเค วัน
อ่ะก้มก้ม
วันดีก่อนค่ะ
อ่าเออนี่เป็นคนทาอ่า
อ่ะหมุนด้วยหมุนด้วย
นี่
เชิบเชิ
วับเจิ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 บ
บ จิกนิดหน่อยหันไปแล้วจิกเลย
สะบัดผมหน่อยพี่ขอแบบสะบัดผมเออแม่
เป็นไงล่ะ
finale
จบ
เดี๋ยวช่วงท้ายอีกสักนิดหนึ่งน้องขยับมานี่ครับแป๊บหนึ่งครับเอาเป็นว่านะครับถ้าเผื่อใครนะครับชื่นชอบและก็ติดใจอยากจะดูเทปย้อนหลังอีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม ได้สิ
ก็เข้าไปดูใน YouTube ก็ได้
ค่ะ
ก็พิมพ์คำว่าหอหรรษาหรือที่เว็บ
ค่ะ
เอ็มไทย ดอท คอม นะครับผม
อื ม
รวมไปถึงการ follow Instagram
อ่าได้เช่น
อืม
นะ
เดียวกันนะคะ เข้าไป follow ได้เลยที่หอหรรษาค่ะ H O R underscore หรรษา
นะ
H U N S A
อ่ารวมไปถึง Facebook ครับพูดคุยกันได้นะครับก็
ค่ะ อืม
search คำว่า Allure Channel เออไม่ใช่ Allure Fan Club
ถูกต้องแล้วก็สามารถโทรศัพท์ไปได้นะคะไปฝากข้อความได้ค่ะ
เออ อืม
กันที่ดอกจันสามสามหกเก้านะคะ
อ๋อ
เรามีวี
เออ
เจ allure นะ ตอบทุกคำถามเลยทีเดียว
จริงเหรอ
จริงเธอโทรหาฉันบ้างก็ได้นะ
แม่มัน จะโทรทำไมเห็นกันทุกวันนี้เออ
อ้าว จริงเหรอเอาเป็นว่าเดี๋ยวทิ้งท้ายกับน้องจิ๊บดีกว่า เรามาดูนะว่าความเซ็กซี่เนี่ย
อ่า เออ
ที่อยู่ในร่างของความเรียบร้อย
ฝากฝากไอจีได้ไหมฝาก
อ่ะได
ได้ได้ได้นี่
้
โอ้ยไหม
กำลัง
เออ
กำลังจะบอกเลยบอกว่ามีช่องทางในการติดต่อบ้างไหม
อ่ะ อ้าว อ๋อ
เออ
เดี๋ยวอินสตาแกรมนะคะ
ค่ะ
C S A L I N E E J I B จิ๊บค่ะโอเค
โอเคใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะ
อ่า
อ่ะ
ความน่ารักนะคะ แล้วก็บวกความเซ็กซี่ก็ follow ไปเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามเธอคนนี้ได้ที่รายการหอหรรษาค่ะ
อ่า อ่าเป็นว่านะครับเทปหน้าครับจะเจอสาวสวยท่านใดนะครับรอติดตามกันแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนน้องจิ๊บขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณจริงๆเลย
ข
ะ
วันนี้สนุกมากเลยนะครับ
อบคุณค่ะ
จ้ะ
วันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณมากและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชอบรายการนี้คือตอนแรกไม่ไม่รู้อะค่ะว่าเป็นรายการแนวไหนก็เลยแบบไปเปิดย้อนหลังดู YouTube เป็นรายการที่แบบแหวกแนวเออแล้วก็ได้ดูแบบสาวๆสวยๆเยอะเลย <laughs> เฮฮาตลกดีค่ะเออหน้าหม้อนิดนึงกรุบกริบน่ารักใสๆเออแต่ว่าแบบแอบมาอึห้องเขาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้ก็มีอ่าเดินแบบถ่ายแบบ